อ่ะมาต่อด้านหลังทุกท่าน อ่ะแผนกบริการตะปู เออ โอ้เสาไม้เดี๋ยวนี้แต่แรกก็คักอยู่ได้เนาะ มันบ่ต้องเร่งนะ เงียบไปเรื่อยๆทุกท่านเลย โอ้ มันจะตอกได้อยู่หรือไม่ <laughs> สภาพไม้ อาโธ่ อืมพออยู่อยู่ดอก เสารั้ว ตำนี้ก็กันงัวควายเขาได้เลยพี่น้องเอ้ย กันคนบ่ได้ดอก คนมันมีพลัง อะ เฮ้อ จักแล้วพ่อใหญ่นิดละว่าให้ตีลวดหนามทางใน
ลวดเขาตะเก้าก็อยู่ข้างใน
พ่อใหญ่นิดว่าเอาข้างในบ่ข้างในละวะ แต่สุดสั้นจะละ
ตะเก้า
อืมเอาเฮ็ดคือเก่าเขาเนาะ เออ <laughs> อ่ะ <laughs> มองนี่จังหักมุมแห้งเลย พูดน่ะ <laughs> เออเอาเฮ็ดเป็น แนวรั้วเลยก็โอเคป้านแม่นี่ปักขนาดเว้ย ยังหยานี่ ดีกว่าบ่มีหัวเนาะคุณพ่อเนาะ อย่างน้อยๆบัดไปนั่นไปนี่ก็มั่นใจว่างัวสิบ่เข้าควายสิบ่เข้าสวน ถ้าบ้านข่อยละเผลอบ่ได้เลย เผลอปุ๊บนี่งัวควายเข้ามาโลดแหละ กลางคืนก็เข้าเด้เดี๋ยวนี้ กงแรงกงแรงกงแรงอยู่ยามนอนปาดโทษว่ะ อืม ว่าต้นลำไยนี่เนี่ยเนาะ อืม
เรื่องเกี่ยวกับที่นึง
ตัวนี้ เจิดขึ้นจังน้อยบ่คุณพ่อ เออ เจิดให้มันเสมอรับกับตัวนั้นนะ เอา ตัวสุดท้าย คีมเฮาอยู่ไส มานำอยู่บ่ นะพุ่น คีมเฮาอยู่เจ้พุ่น เอา ลวดหนามด้านข้างพี่น้องเอ้ย โอ้พูดอันนี้เอาตัวนั่นเนาะคุณพ่อเนาะ มาพี่เลยเนาะ เอาตัดซะนะ ไปตัดไปต่อตัวอื่นซะเสียดาย
มัด
นะ เออมัดใส่กันเอา ตัดเหลือๆนี่ได้จะได้เอาตัวนี้มัดใส่ได้ เออ เออเขามัดมัดแก้พี่เลยก็ได้คุณพ่อเอ้ย เออ เอาตัดตัวนี้ไปนี่จน อืม ประมาณละ เลย นี่ก็ได้เหรอคุณพ่อ เอา ใส่นี่ใส่นี่ ไปดึงมันดู อืมดึงแล้วก็คดลงมาเลยนี่หักลงมาเลยหักลงมาพันมุนนี่เลย เออแบบนั้นละ อ่ะมาวันนี้ อันนี้คักปันยัง อืม เอาหักเลย หักพันมันเลย อยู่อยู่ดอกเอา ไป บ้านนี้
พูดพูดพูด
เดี๋ยวเอาไว้ก็ได้คุณพ่อตอนนั้นเอาไว้เผื่อมัน สุดท้าย อยู่แจนี่ใส่จักสาม สามเซนนี่ก็พอ อ่ะจะเหยียบแต่แก้วนี่ ตอนนี้เราก็รอคุณพ่อขึงลวดหนามไปโน่นเลย น่าจะพอแล้วมั้งสามเส้นนี้เนาะ ไปการอยู่ ไปการอยู่ ก็พอมีลวดหนามแล้วมันดูดีขึ้นดีว่า มัน
คือเฮือนคือด้านนี้
มันก็คือหมู่คือพวกแน่บัดนี้ ถ้าเป็นข้อกฎหมายก็มีมีรั้วแล้ว มีคนเข้ามาตอนยามวิกาลจังสินะ เราแจ้งบุกรุกได้ เออ บุกรุกเคหสถานในยามวิกาลมีรั้วรอบขอบชิด สู้เฮาบ่ได้
วิ่งมาครับ
เออ
ก็วิ่งมา
<laughs> นี่สิไปจับไผเราเบิ่งแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
เออนี่ เนื้อภาษามากละเขาไม่ขึ้น
เข้ามาเข้ามาเดี๋ยวเปิดประตูให้ดิ กันผู้สาวมาเลยเข้ามามามาอีลา ที่เปิดประตูให้ดอก โอ้เสาหัวซ้ำนี่พอดีเนาะ ความสูงอะนะ
อีกทีนึง
เออ
อีกทีนึง
มันมันสิขามกับขามบ่ได้ได้คนเฮานะ มันกระเทินอะนะ มันสิย่างขามเลยก็บ่ได้ มันเฮ็ดอายุอาญะอยู่ สิสูงก็บ่สูงสิเตี้ยก็บ่เตี้ย สิขามก็ติดขาพอดี อืม เข้าท่า แบบนี้นะแม่ บ่ต้องขึ้นอย่างไร เออ ตรงก็ตรงดีใช่ปะ เข้าท่าพี่น้องเอ้ย แต่ถ้าถ้าถมดินสูงจังน้อยนี่มันสิกลายเป็นขามได้เลยแต่ปะนี้ เออ เดี๋ยวทำทุกอย่างเสร็จเดี๋ยวให้คุณพ่อเคลียร์ตรงนี้ทุกท่าน เอาเศษเนี่ยไปกองม่องแจเดียวกัน ม่องใดม่องหนึ่ง แจข้างหลังพุ่นละไปกองอยู่แจพุ่นละ มันจะได้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย